สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกันกับหนิงอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยกำลังเห่อลิปตัวหนึ่งหนูใน TikTok คือเป็นกระแสมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าแม่แห่งการเป็นนักร้องด้วย เป็นแม่ค้าด้วย เป็นหลาย ๆ อย่างมากผู้หญิงคนนี้เก่งมากๆเลยก็คือกระแตนั่นเองนะคะกระแตนะคะทำลิปออกมาบอกได้เลยนะคะตั้งแต่ลิป matte หนิงเห็นนางเนี่ยรีวิวตัวนี้หนักมากๆเลยหนิงก็เลยเข้าไปซื้อใน TikTok นะทุกคน ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทแพงไหมมาดูกันนะคะว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยมีอะไรอยู่ในนี้ทำไมมันแพงอย่างนี้ตัวนี้นะคะน้องเขาชื่อว่า KATHY AMREZ Golden Hya Lip Serum นะซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีมีทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว้าว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ แล้วก็มีวิตามิน อี นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคอลลาเจนนะคะ สามารถบำรุงฝีปากก็ได้นะคะเมื่อวานหนิงทดลองไปแล้วทุกคนก็บำรุงได้อยู่นะคะหนิงเขาทาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ไหลเข้าปากด้วยนะ บางทีลิปมันนะคะ ทาเยอะๆแบบนี้ไหลเข้าปากแล้วอื้อหือมันเป็นแบบแบบปากยังไงต้องแบบเช็ดออกนะคะ และกระแตนะคะเขาบอกว่าเขาลงทุนทำเพลงเนี่ยหมดเป็น หลายตังค์มากๆเพื่อจะเปิดตัวตัวนี้เลยนะคะ แต่เข้าไปดูของเขาแล้วก็รู้สึกว่าเออนะ นางนี่เซ็กซี่มากทุกคนค่ะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่านะคะลิปทองคำสักปากติดทน สี่สิบแปด ชั่วโมง แม่เจ้า สี่สิบแปด ชั่วโมง เคลมไม่หนักมากนะคะเมื่อวานนี้หนิงทาลิปตัวนี้นะคะบ่ายสามยี่สิบตอนนี้เป็นเวลา สิบโมง ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบห้านะคะหนิงบอกได้เลยไม่ไม่ไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะหนิงลืมไปอ่ะหนิงทาลิปอะทับไปแล้วอ่ะนะจะให้ดูว่ามันมีสีของปากไหมเพราะว่าเมื่อคืนหนิงก็ cleansing ออกนะคะเมื่อคืนหนิงเนี่ย cleansing oil ออกนะคะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าไม่ cleansing oil หนิงคิดว่านางนางน่าจะ สี่สิบแปด ชั่วโมงได้อยู่แต่นะทุกคนมันเป็นอะไรที่ต้องล้างหน้าปากแล้วก็ตาให้มันสะอาดนะแต่ก็มันไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงหนิงก็เลยลงมาทาลิปนะคะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าถ้าเราทาทุกก่อนนอนทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยมันอาจจะสดใสอาจจะ แบบอาจจะชมพูก็ได้ นะ สีของเขาก็ค่อนข้างที่จะน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยสีก็จะทองทองแบบนี้ทุกคน ซึ่งเมื่อวานหนิงได้ลองไปแล้วนะ เมื่อวานหนิงก็ทาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันทุกคนค่ะ อ่า อืมแล้วเขาเปลี่ยนเร็วมากนะคะสีของเขาค่อนข้างที่จะน่ารักนะแต่ก็สำหรับเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะนะคะแล้วก็บำรุงด้วยนะคะใครที่ไม่ชอบทาบำรุงปากเลยนะคะหนิงว่าน่าจะเหมาะนะของหนิงก็จะออกเป็นออกแดงๆนิดนึง บางคนก็ออกเป็นส้มนะคะบางคนก็ออกเป็นสีชมพูอืมมันแล้วแต่ผิวด้วยทุกคนค่ะซับออกนิดนึงอืม เนี่ยสีก็จะติดทนทุกคนถ้าถามว่าออกไหมมันก็ออกแบบนี้ว่าแค่ซับๆออกก็พอแล้วนะซับแบบนี้ทุกคนไม่ต้องถึงกับเซ็ตนะคะเพราะว่ามันยังมีบำรุงอะไรของเขาอยู่ในนี้อยู่เลย นี่ทุกคนถามก็จะเป็นประมาณนี้เรื่องราคานะคะหนิงก็คิดว่ามันยังสูงไปนะคะอาจจะสูงเพราะทองคำที่เขาใส่ไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ความชุ่มชื้นนะคะหนิงก็ให้คะแนนเต็มห้านะคะหนิงให้สี่แล้วกันนะแต่ความติดทนที่บอกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยหนิงให้แค่สามคะแนนนะจ๊ะ โอเคไหมเอ่อตอนกลางคืนทาเข้าไปนะคะตอนเช้ามาก็ยังหนิงคิดว่ามันยังฉ่ำอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเราก็จะรู้แบบเฮ้ยดูผ่องขึ้นอะไรอย่างนี้ดูไม่โทรมด้วยนั่นเองนะทุกคนประสบการณ์ของที่หนิงใช้ลิปสักปากมาก็จะประมาณนี้ทุกคนคือบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยหนิงจะทาลิปไว้นะคะตอนเช้ามาเนี่ยหนิงก็จะดูปากหนิงเลยนะคะว่าเออ ปากเรายังแดงอยู่ชมพูอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าตื่นเช้ามาชมพูผ่องเลยทุกคนค่ะหน้าเราก็จะดูสว่างขึ้นนั่นเองนะ ติดทนไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงแต่ว่าก็ยังติดอยู่นะคะทุกคนถ้าทาทุกวันนะก็ยังได้อยู่นั่นเองโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใครที่เข้ามาใหม่แล้วอย่าลืมนะคะ subscribe ให้หนิงด้วยและอย่าลืมกดไลค์ให้หนิงด้วยนั่นเองนะรีวิวต่อไปจะเป็นอะไรนั้นทุกคนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ